ลูกฉันใส่ได้ย้อนละเด้อ เอาน้ำไปให้มาม่าค่ะ มาม่าอยู่ตรงไหนคะ
มาม่าอยู่นี่ค่ะ
มาม่าทานข้าวอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้มาม่าค่ะ
มาให้มาม่าเร็ว
โอ้ ให้มาม่า
โอ้ กว่าจะมาถึง
กว่าจะมาถึง
น้ำบาดเจ็บหมดแล้ว
มาม่าอยู่ทางนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะ โอ้ย
โอ้ยวะ
แขนเข้าแล้วนี่ ขอบคุณค่ะ
เราอยู่ซื่อเลย <laughs> เราอยู่ซื่อ มาเยี่ยมมาม่าค่ะวันนี้ ปวดนะคะ ไม่ให้จับไม่ให้บายนะคะคุณน่ะ สะบัดแขน มา มา มาหาพ่อหน่อยมา จะเดิน
ไปใส่
เดินอะไรขนาดนั้นนะลูก จ้า อย่าเสียงดังค่ะ อย่าเสียงดัง เราอยู่โรงพยาบาลค่ะ ไปไหนอีกอะ ไปไหนอีกอะ ฮะ อยู่โรงพยาบาลงดใช้เสียงนะคะ จะกรี๊ดกราดเหมือนอยู่บ้านไม่ได้นะคะ จ๋า <laughs> อารมณ์ดีจังเลย สู ฉันเมื่อยเนาะลาว ฉันเมื่อยย่างนำลาว โอ้ย